สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ เล่มที่ สิบเอ็ด ตอนที่ สามร้อยหก ถอยหรือไม่ถอย สงบนิ่ง ผู้คนจำนวนมากในนครฐานทัพทุกแห่งบนโลกต่างก็สงบนิ่ง นครฐานทัพปารีสในเขตประเทศอียู ผู้คนที่พากันเดินขบวนประท้วงต่างก็เหงยมองบนจอภาพด้วยความหวัง ถูกแล้ว พวกเขาต่อต้านผู้บริหารระดับสูงที่ทอดทิ้งพวกเขา พวกเขาเลือกให้ผู้บริหารระดับสูงให้ความร่วมมือกับสกุลนัวแลนสันที่มาจากนอกจักรวาล แต่นั่นเป็นเพราะว่าโลกไม่มีกำลังต่อต้านสกุลนัวแลนสัน ไม่มีใครยินยอมที่จะเป็นทาส เว้นแต่คนที่จิตวิปริต ผู้คนที่เดินขบวนประท้วงก็ไม่อยากเป็นทาส หากพูดได้ว่าหากสามารถมีชีวิตรอด มีเสรีภาพโดยไม่ต้องสยบใต้สกุลนัวแลนสัน พวกเขาย่อมต้องยินดีแน่ หลัวเฟิง นั่นหลัวเฟิงจริงด้วย ฟังจากคำพูดแล้ว ดูเหมือนว่าสกุลนัวแลนสันนี้น่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ขึ้นต่อจักรวรรดิเขามังกรดำที่ว่านั่น จักรวรรดิเขามังกรดำนี้เป็นอาณาจักรในจักรวาลหรือ หลัวเฟิงเป็นชาวโลก ทำไมถึงได้เป็นผู้ครอบครองดวงดาวสังกัดอาณาจักรในจักรวาลไปได้ แล้วยังเป็นเจ้าครองดาวโลกของเราซะอีก ใครจะไปรู้ ในแง่สติปัญญานั้นมนุษย์โลกไม่ได้โง่ คำพูดที่หลัวเฟิงกล่าวกับชาวโลก ทำให้ประเมินได้ไม่ยากว่า จักรวรรดิเขามังกรดำเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาล และดูเหมือนว่าจะยิ่งใหญ่กว่าตระกูลนัวแลนสันอย่างมากมายหลายเท่านัก ขณะที่หลัวเฟิงผู้เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวโลก ได้กลายเป็นผู้ครอบครองดวงดาวแห่งจักรวาลเขามังกรดำไปแล้ว ดีใจ หากโลกจะหลอมรวมเข้าไปสู่จักรวาล แล้วมีคนต้องเป็นเจ้าผู้ครองโลกล่ะก็ ชาวโลกย่อมปรารถนาให้คนท้องถิ่นเป็นผู้ปกครอง หนำซ้ำ หลัวเฟิง หง และเทพอัสนีทั้งสามต่างก็ถูกอวยเป็นเทพมานานแล้ว ในพวกเขาทั้งสาม ไม่ว่าจะเป็นใครขึ้นมาเป็นเจ้าผู้ครองโลก ชาวโลกก็ไม่ได้ติดใจอะไรนัก ไม่รู้ว่าคำพูดของหลัวเฟิงจะมีผลหรือเปล่า และไม่รู้ว่าสกุลนัวแลนสันนี้จะถอยหรือไม่ถอย ผู้คนต่างก็กังวลใจ ฐานหล่อเลี้ยงชีพขนาดใหญ่ทั้งหกแห่งบนโลก ฐานะเจ้าผู้ครองดาวโลกของหลัวเฟิงมันมีผลหรือไม่ อาณาจักรแห่งจักรวาลคงไม่ได้เหมือนกับในโลกเราทุกอย่าง รอดูไป เดี๋ยวก็รู้ผลแล้ว บนโลกนั้น ไม่ว่าจะเป็นมหาชนนับร้อยนับพันล้าน หรือผู้บริหารระดับสูงต่างก็เฝ้ารอ รอคอยปฏิกิริยาของสกุลนัวแลนสัน ยานอวกาศที่หลัวเฟิงและพวกโดยสารอยู่ ยังคงมุ่งหน้าอย่างรวดเร็วในจักรวาลมืด จักรวาลจำลอง เกาะเขามังกรดำ ห้อง วี ไอ พี ในภัตตาคาร หลัวเฟิง หง และเทพอัสนีทั้งสามต่างมองไปยังจอภาพที่ลอยอยู่เบื้องหน้า รักษาการติดต่อกับสวินชินไว้ สวีซิน ว่ายังไงบ้าง หลัวเฟิงจี้ถาม สกุลนัวแลนสันมีปฏิกิริยาอะไร ล่าถอยหรือเปล่า จากการเฝ้ามองของดาวเทียมตรวจการณ์ ยานรบระหว่างดวงดาวสองลำนั้น ยังจอดอยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิก ไม่ได้ขยับ สวีซินเองก็ร้อนรน เป็นไปได้ว่าสกุลนัวแลนสันกำลังเจรจากันอยู่ ไม่ขยับรึ หลัวเฟิงย่นหัวคิ้ว เขาไม่กล้าไม่ไป สองตาเทพอัสนีสาดแสงเจิดจ้า หากพวกมันไม่ไป พวกเราจะบันทึกพฤติกรรมของพวกมันไว้ แล้วส่งไปยังสำนักงานใหญ่จักรวรรดิ ฟ้องข้อหาโจรกรรมระหว่างดวงดาว จักรวรรดิเขามังกรดำถือว่าเป็นอาณาจักรอารยธรรมชั้นกลางแห่งจักรวาลที่ทรงอิทธิพล ไม่ยอมปล่อยให้สกุลแบบนี้อยู่นอกกฎหมายอย่างแน่นอน หากเป็นสกุลขนาดยักษ์ใหญ่ ก็อาจจะพูดยาก แต่สกุลนัวแลนสันอาจจะเป็นชิ้นกระดูกที่เคี้ยวยากสำหรับจักรวรรดิซิลเวอร์บลู แต่กับจักรวรรดิเขามังกรดำแล้ว มันก็แค่มดปลวก เทพอัสนีมีความเชื่อมั่น คำพูดนี้ทำให้หงและหลัวเฟิงพยักหน้าตาม พูดเยอะไปก็ไม่มีประโยชน์ หลัวเฟิงขมวดคิ้ว รอดูว่าพวกมันจะตัดสินใจยังไงเถอะ พวกหลัวเฟิงทั้งสามรักษาการสื่อสารกับโลกเอาไว้ รอคอยเงียบๆ รอข่าวจากทางโน้น ดาวโลก เหนือมหาสมุทรแปซิฟิก ยานรบระหว่างดวงดาวขนาดยักษ์สองลำจอดอยู่กลางอากาศ ห้องควบคุมยานหนึ่งในยานสองลำนั้น ศิษย์สายตรงทั้งแปดยืนอยู่ที่นั่นด้วยบรรยากาศที่กดดันอย่างยิ่ง ความตื่นเต้นดีใจที่ค้นพบรูปทรงกลมขนาดยักษ์ก่อนหน้านี้สลายไปหมดสิ้น เวลานี้ในใจของพวกเขากัดกลุ้มอย่างยิ่ง เจ้าครองดาวโลก จู่ๆโลกก็มีเจ้าของแล้ว คราวนี้จะทำยังไงดี บรรยากาศกดดันอย่างหนักหน่วง ใครก็รู้ว่าหากสกุลนัวแลนสันไม่ยอมล่าถอยไปจากโลก นั่นก็คือการทำผิดอย่างร้ายแรง โลกมีเจ้าผู้ครองแล้ว อย่างนั้นโลกก็คือทรัพย์สินเขตแดนของคนอื่น การบุกรุกเขตแดน กระทั่งปล้นชิงโดยพลการ พฤติกรรมแบบนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญของจักรวรรดิยอมรับไม่ได้ จะถูกตั้งข้อหาเป็นการโจรกรรมระหว่างดวงดาว หรือเรียกได้ว่าเป็นสลัดอวกาศ ซึ่งเป็นที่ชิงชังอย่างยิ่งจากทุกจักรวรรดิ มีโอกาสถูกประหารก่อนไต่สวน ตามฉันไปพบท่านประมุขด้วยกัน โพล่าพูดเสียงเข้ม ครับ อีกเจ็ดคนต่างขานรับ เรื่องแบบนี้คงต้องให้ประมุขสกุลเป็นผู้ตัดสิน เพียงครึ่งนาทีต่อมา จักรวาลจำลอง เกาะเขามังกรดำ ห้องโถงใหญ่ภายในคฤหาสน์หรูหราหลังหนึ่ง ศิษย์สายตรงทั้งแปดยืนเรียงหน้ากระดาน เบื้องหน้าของพวกเขาคือจอภาพที่ลอยอยู่กลางอากาศ บนจอมีคนสองคน ประกอบด้วย ยูเก้ นัวแลนสัน ประมุขคนปัจจุบัน และทวิน นัวแลนสัน อดีตประมุข อาจารย์ ท่านอดีตประมุข นี่คือคลิปภาพที่มีการฉายทั่วโลกก่อนนี้ โพล่ากล่าวอย่างนอบน้อม คลิปภาพถูกเปิดฉาย ทันทีที่ได้เห็นเอกสารยืนยันสิทธิ์การครอบครองดาวโลกที่ออกโดยจักรวรรดิเขามังกรดำ ประมุขทั้งสองก็หน้าเปลี่ยนสี ยิ่งในคลิปตอนที่หลัวเฟิงอ่านรัฐธรรมนูญของจักรวรรดิให้ฟัง พวกเขาก็ยิ่งพิโรธ รีบไปให้พ้นจากเขตครอบครองของฉันในทันที หาไม่แล้วสกุลนัวแลนสันของพวกเธอจะตกอยู่ในฐานะผู้ต้องหาโจรกรรมระหว่างดวงดาว ถูกกองทัพใหญ่แห่งจักรวรรดิเขามังกรดำพิพากษา ประโยคสุดท้ายในคลิปทำเอาประมุขทั้งสองไม่รู้จะต้องทำอย่างไงต่อ ทั้งที่โลกใบนี้มีขุมทรัพย์มหาศาล แต่ปุ๊บปั๊บก็กลายเป็นเขตครอบครองของคนอื่นไปแล้ว ดาวโลกเป็นเขตครอบครองของหลัวเฟิงคนนี้ ยูเก้ นัวแลนสันไม่อยากจะเชื่อ ครับอาจารย์ ผมเพิ่งจะได้ตรวจสอบแล้ว มีบันทึกทางจักรวรรดิจริง หลัวเฟิงน่าจะเพิ่งได้เป็นเจ้าผู้ครอบครองโลกในวันนี้เอง โพล่ากล่าวเสริม บัดซบ ยูเก้ นัวแลนสันกัดฟันด้วยความโมโห หลัวเฟิงคนนี้เป็นใคร มาจากสกุลไหน อดีตประมุขที่อยู่ด้านข้างก็ขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ เขาเป็นชาวโลก เป็นหนึ่งในสามสุดยอดฝีมือของโลก เวลานี้น่าจะเป็นระดับดาวเคราะห์ขั้นเก้า นี่คือข้อมูลที่ได้มา โพล่าบอก ว่ายังไงนะ ชาวโลก อดีตประมุขเบิกตาจนโต ชาวโลก พวกบ้านนอกภายในดาวบ้านนอกกลับกลายเป็นเจ้าผู้ครองดวงดาว การจะซื้อดวงดาวหนึ่งเอาไว้ ต่อให้ได้รับราคาพิเศษในฐานะผู้ค้นพบก็ตาม แต่ดาวโลกที่เป็นดาวมีชีวิตมาตรฐานสูงแบบนี้ จะซื้อก็ต้องจ่ายสามล้านล้านเหรียญมังกรดำ มันไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะซื้อได้ เขาจึงได้ถามว่ามาจากสกุลไหน ใช่ครับ เขาเป็นชาวโลก โพล่าพยักหน้า คงไปพบเจอขุมทรัพย์อะไรบนโลกเข้า จนขายทำกำไรได้ ขุมทรัพย์บนโลกหรือ ประมุขทั้งสองพอนึกถึงยานอวกาศของชนเผ่าจักรกลแล้ว ก็รู้สึกเจ็บปวดใจนัก นั่นมันยานอวกาศของชนเผ่าจักรกล อย่างต่ำก็เป็นระดับดี มูลค่าแพงยิ่งกว่าทรัพย์สินทั้งหมดของสกุลนัวแลนสันมากมายนัก การจะพิชิตเข้ายึดครองยานอวกาศลำนี้ได้ ดูจากระบบป้องกันของทางเข้าแล้ว อย่างน้อยต้องเป็นระดับจักรวาลขั้นห้าหรือขั้นหกถึงจะมีความหวัง อาจารย์ พวกเราต้องทำยังไง ถอยหรือไม่ถอย โพล่าร้อนใจนัก ท่านอดีตประมุข พวกเราควรจะถอยหรือไม่ ศิษย์สายตรงคนอื่นๆเองก็ร้อนใจยิ่ง พวกเราไม่มีเวลาให้ลังเลนัก หากยังรั้งอยู่ที่นี่นาน จะถูกตั้งข้อหาเป็นการโจรกรรมระหว่างดวงดาวได้ โพล่าพูดด้วยความร้อนใจ ยูเก้ในฐานะประมุขต้องกัดฟันกอด บัดซบ เจ้าหลัวเฟิงนั่น ฉันจะฆ่ามันซะ ถอย อดีตประมุขสีหน้าเกรี้ยวกราดตวาดสั่ง ศิษย์สายตรงทั้งแปดอึ้ง ท่านประมุข ยูเก้หันไปมองอดีตประมุขด้วยความตกใจ พวกเราจะยอมง่ายๆอย่างนี้หรือ อดีตประมุขคำราม ยูเก้ อย่าบอกนะว่าเธอเพี้ยนเพี้ยนไปแล้ว ไม่ยอมแล้วจะให้ทำอย่างไร ต่อให้ยานอวกาศของเผ่าจักรกลจะแพงขนาดไหน ถ้าถูกตั้งข้อหาเป็นการโจรกรรมระหว่างดวงดาว กองทัพจักรวรรดิจะทำลายสกุลนัวแลนสัน มันไม่ได้เปลืองเรี่ยวแรงอะไรเลย หรือเพียงเพื่อขุมทรัพย์บนโลก จะต้องให้เราสังเวยด้วยสกุลทั้งสกุล เรา เรา ยูเก้ลังเล ใช่ เราอาจจะหนีได้ แต่สกุลนัวแลนสันทั้งสกุล เกิดจากการก่อร่างอย่างยากลำบากบนบรรพชนมานานปี หรือว่าเธอจะทำให้ผลงานของบรรพชนที่ผ่านมาสูญเปล่า อดีตประมุขตวาดใส่ ยูเก้ นัวแลนสันนิ่งเงียบแล้ว ถูกแล้ว บรรพชนซึ่งคือนัวแลนสันผู้ก่อตั้งสกุลได้สร้างสกุลนัวแลนสันด้วยตัวคนเดียว แล้วใช้ชื่อของเขาตั้งเป็นชื่อสกุลขึ้น ผ่านการเติบใหญ่รุ่งเรืองมาหลายหมื่นปี จนกลายเป็นฐานะของสกุลนัวแลนสันในขณะนี้ ล่าถอย อดีตประมุขออกคำสั่ง ยูเก้ได้แต่ถอดถอนใจ โพล่ากับศิษย์สายตรงทั้งเจ็ดมองหน้าประมุขทั้งสอง จากนั้นขานรับด้วยความเคารพ ครับ บนโลก หลังจากศิษย์สายตรงทั้งแปดออกคำสั่งแล้ว สมาชิกสกุลนัวแลนสันที่กระจัดกระจายอยู่ทุกแห่งทุกทั่วโลก บินไปรวมตัวกันในยานอวกาศขนาดใหญ่ทั้งสองลำ ในเมื่อตัดสินใจล่าถอยแล้ว สกุลนัวแลนสันย่อมไม่ทำลับๆล่อๆ ชิงเป็นฝ่ายเปิดเผยตัวเพื่อให้ผู้ครองโลกไม่มีข้ออ้างไปยื่นฟ้องต่อศาลแห่งจักรวรรดิ ฐานหล่อเลี้ยงชีพใหญ่ทั้งหก ผู้บริหารระดับสูงของโลกต่างก็ได้เห็นชัดเจนผ่านการถ่ายทอดสดของดาวเทียม ว่าผู้คนจำนวนมากมายของสกุลนัวแลนสันกำลังล่าถอยไปรวมพลกันบนยานอวกาศ ฮ่าฮ่าฮ่า ถอยทัพแล้ว ล่าถอยจริงๆด้วย เริ่มม้วนเสื่อกลับไปแล้ว แต่ละคนกลับเข้าไปในยานรบแล้ว ชนะแล้ว พวกเราชนะแล้ว ไชโย ไชโย ผู้บริหารระดับสูงของโลกแทบคลั่ง พากันตะโกนโห่ร้อง แสดงความดีอกดีใจออกมา ข่าวนี้ก็ได้รับการส่งต่อผ่านสวีซินอย่างรวดเร็ว ทำให้พวกหลัวเฟิงทั้งสามที่อยู่ไกลออกไปในจักรวาลมืดก็ได้รับรู้ข่าวดีนี้ด้วย หลัวเฟิง หง และเทพอัสนีทั้งสามมองไปที่จอภาพ เห็นฉากทัศน์ที่ผู้คนของสกุลนัวแลนสันรีบรวมพลและกลับเข้าไปในยานอวกาศ ดูท่าจะถอยทัพแล้วจริงๆ สองตาเทพอัสนีเป็นประกาย อย่าเพิ่งใจร้อน หงเพ่งมองที่จอภาพ รอจนกองยานรบอวกาศบินไปจากโลกแล้วค่อยพูดคำนี้ ใกล้สำเร็จแล้ว หลัวเฟิงเองก็กลั้นหายใจรอคอย รอห้วงเวลาที่ยานอวกาศทั้งสองบินไปจากโลก บึ้ม คึม คึม ยานรบระหว่างดวงดาวขนาดยักษ์ทั้งสองลำ ภายใต้จอภาพของดาวเทียมของโลกจำนวนมากจับจ้องอยู่ เริ่มเร่งความเร็ว บินขึ้นสู่เบื้องบน เข้าสู่ชั้นบรรยากาศโดยเร็ว ฉากทัศน์นี้ถูกถ่ายทอดโดยตรงไปยังทุกประเทศบนโลก สู่โทรทัศน์ทุกเครื่องและคอมพิวเตอร์ทุกตัวของทุกครอบครัวในทุกนครฐานทัพ วันที่ทำให้พวกเราหายใจไม่ออก วันที่ทำให้พวกเราหวาดผวา วันที่ทำให้พวกเราสิ้นหวัง เดิมพวกเราได้สิ้นหวังไปแล้ว คิดว่าจะต้องถูกปกครองโดยสกุลนัวแลนสันที่มาจากต่างจักรวาลนี้ แต่ว่าเมื่อภาพฉายสามมิติขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นบนฟ้า ภาพของคนผู้นั้น ฉันก็นึกถึงเงาร่างที่พร้อมจะสู้ตายกับอสูรราหูใต้มหาสมุทร อย่างพร้อมที่จะเสียสละทุกอย่าง ใช่แล้ว ฉันยอมศิโรราบ เขาผู้นั้นคือวีรบุรุษ ใช่แล้ว วีรบุรุษ ในโทรทัศน์ ผู้ประกาศข่าวไม่สามารถกลั้นน้ำตาที่มีอยู่ น้ำตาหลั่งรินเป็นสาย ทุกสถานีโทรทัศน์ของทุกประเทศต่างก็เปิดฉายคลิปเหล่านั้น เพียงแต่บรรยากาศด้วยภาษาต่างกัน ชนะแล้ว เป็นอิสระแล้ว พวกเราชนะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้คนที่นั่งนิ่งประท้วงกันอยู่ พอเห็นจอภาพขนาดยักษ์ของจัตุรัสเห็นยานรบระหว่างดวงดาวขนาดใหญ่สองลำบินจากไป ต่างพากันกระโดดโลดเต้น โห่ร้องราวกับคลุ้มคลั่ง หลัวเฟิง หง และเทพอัสนี หลังจากที่พวกเขาทั้งสองรู้ข่าวการมาเยือนของสกุลนัวแลนสัน พวกเขาก็ยอมเสี่ยงอันตรายออกไปในจักรวาล เพื่อดิ้นรนหาโอกาสสุดท้ายให้กับมนุษย์โลก พวกเขาทำสำเร็จใช่แล้ว พวกเขาทั้งสามทำสำเร็จแล้ว ในโทรทัศน์ได้เผยแพร่ภาพหลัวเฟิง หง และเทพอัสนีที่อยู่ด้วยกันอย่างปิติยินดี คลิปภาพนี้ พวกหลัวเฟิงทั้งสามได้ส่งมาตามโครงข่ายจักรวาลจำลอง ช่างน่าตื้นตันใจเหลือเกิน นี่ฉันตื่นเต้นจนแทบเป็นบ้าแล้ว ภายในห้องบังคับยานอวกาศ เทพอัสนีทำท่าเหมือนจะเป็นบ้า พูดจริงนะ ตอนที่ฉันเห็นทั่วทั้งโลก ทุกนครฐานทัพ ทุกแห่งหน มีแต่ผู้คนตะโกนโห่ร้อง บางคนคุกเข่าลงจูบพื้น ฉันก็ตื้นตันใจจนตัวสั่น ฉันรู้ดีว่านี่แหละคือเผ่าพันธุ์ นี่ก็คือราก พวกเขาคือพี่น้องร่วมเผ่าพันธุ์ พี่น้องร่วมเผ่าพันธุ์ของฉัน โอ้ ใช่แล้ว สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว ต่อให้หงใจเย็นกว่านี้ ตอนนี้ขอบตาก็เปียกชื้น ผมคงอยู่ต่อในโครงข่ายจักรวาลจำลองไม่ไหวแล้ว อารมณ์ของหลัวเฟิงเองก็พุ่งพล่านในใจ ดูจากภาพที่ถูกส่งมาจากโลกทุกแห่งบนโลก ผมปลาบปลื้มใจจนหัวจะระเบิดแล้ว ผมจะกลับบ้าน กลับไปที่โลก หลัวเฟิงตะโกนขึ้นในห้องควบคุมยานอวกาศ ผมอยากจะกลับไปที่โลกเดี๋ยวนี้ กลับไปที่นั่น ฉันก็เหมือนกัน เทพอัสนีพยักหน้า ใช่แล้ว กลับบ้าน หงเองก็พยักหน้า ดีใจจนแทบคลั่ง ยานอวกาศนักผจญภัยมุ่งหน้าไปในจักรวาลมืดไม่หยุดหย่อน เข้าใกล้พิกัดโลกที่เชื่อมโยงกับจักรวาลมืดเข้าไปทุกที ตรงกันข้ามกับชาวโลกกับหลัวเฟิง บรรยากาศภายในยานรบระหว่างดวงดาวทั้งสองลำของสกุลนัวแลนสันอึดอัดอย่างยิ่ง ในยานลำที่บินนำหน้า ศิษย์สายตรงทั้งแปดล้วนอยู่ในความล้วนอยู่ในห้องควบคุมยาน ไม่มีรอยยิ้มใดๆบนใบหน้าของพวกเขา บัดซบ ขี้หมาเอ๊ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ เจ้าหลัวเฟิงคนนี้กลายเป็นเจ้าผู้ครองโลกได้อย่างไร ทำไมถึงเร็วขนาดนี้ บรรยากาศเย็นเยือกและกดดันทำให้ทุกคนแทบจะเป็นบ้า ตู๊ด โพล่าขมวดคิ้วเล็กน้อย ศิษย์สายตรงคนอื่นก็มองมาทางเขา โพล่าพูดเสียงเบา ท่านประมุขเรียกพบ ว่าแล้วก็รีบเดินไปที่ห้องของตัวเอง โครงข่ายจักรวาลจำลอง ประมุขคนปัจจุบัน ยูเก้ นัวแลนสัน กับอดีตประมุข ทวิน นัวแลนสัน ต่างยืนคู่กันอยู่ที่นั่นอย่างสงบเสงี่ยม ข้างๆพวกเขามีผู้ชายที่รูปร่างผ่ายผอม สองตาดุดันราวกับแมลงป่องพิษ ปลายหูแหลมทั้งสองข้าง เขาสวมชุดออกศึกสีเขียวเข้ม บริเวณอกมีตราสัญลักษณ์เป็นขวานยักษ์รูปร่างประหลาดเล่มหนึ่ง เห็นแก่สกุล เห็นแก่ฉัน ชายคนนี้ออกอาการพิโรธ สกุลจะนับเป็นอะไรได้ ฉันเคยสร้างสกุลขึ้นด้วยมือเปล่ามาแล้ว ในอนาคตก็สร้างได้อีก สิ่งสำคัญสุดคือศักยภาพ ศักยภาพ พวกเธอเข้าใจหรือเปล่า เวลานี้ฉันเป็นระดับจักรวาลขั้นเก้าแล้ว ขาดอีกนิดเดียวก็จะขึ้นเป็นเจ้าเขต หากฉันมีทรัพย์สินมหาศาล ก็จะสามารถจ้างอมตะชนมาคอยชี้แนะเพื่อให้กระโดดข้ามขึ้นข้ามขั้นนี้ไปได้ ถึงตอนนั้นฉันจะมีอายุได้หนึ่งร้อยศตวรรษ สกุลนัวแลนสันในอนาคตก็จะยิ่งรุ่งโรจน์ พิพากษา น่าขำ ยอดฝีมือของสกุลต่างก็นั่งยานอวกาศ กระโดดข้ามจักรวาลอย่างมากก็ไปให้พ้นจากจักรวรรดิเขามังกรดำซะ ดวงดาวพวกนั้นโยนทิ้งก็ได้ ในอนาคตเมื่อฉันได้กลายเป็นเจ้าเขตแล้ว สกุลนัวแลนสันจะแข็งแกร่งกว่านี้อีกหลายร้อยเท่า ชายคนนี้พูดเสียงเยือกเย็น ถึงอย่างนั้นการช่วงชิงดวงดาวก็ไม่ควรลากเอาสกุลนัวแลนสันเข้าไปเกี่ยวพัวพันด้วย เราครอบครองดวงดาวตั้งมากมาย รากฐานแบบนั้นจะโยนทิ้งก็ออกจะเสียดายอยู่ ประมุขทั้งสองเมื่ออยู่ต่อหน้าบรรพชนต่างก็ไม่กล้าเอ่ยปากสักแอะ ตู๊ด เสียงเตือนดังขึ้น โอ้ เจ้าเด็กน้อยที่บัญชากองยานรบนั่นมาแล้ว ชายคนนี้เผยรอยยิ้มเย็นเยือกออกมา